Let's come together to open the new era to
พระโอภาสปโยโคนะครับ ระเบียง3นะครับกลุ่มธุดงค์ท6นะครับ ก็จะมาเล่าถึงผลการปฏิบัติธรรมในระหว่างการเดินธุดงค์นะครับ ก่อนที่จะเดินธุดงค์นะครับก็อยู่ในกลุ่มองค์พระต่อเนื่องนะครับมีความมั่นใจในตัวเองเต็มที่ครับ มีพลังเต็มร้อยแน่นอนว่าองค์พระเรานี้ต้องสว่างไสวตลอดเส้นทางเลย เพราะขณะที่ว่าอยู่ระเบียงนะครับเล่นกับเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยองค์พระก็ยังอยู่ครับแต่พอว่ามาถึงสถานการณ์จริงครับเข้าสู่สถานการณ์จริงปุ๊บไม่ต้องพูดถึงเลยครับองค์พระ แสงสว่างนิดเดียวก็หาย ไม่มีเลยครับ เกิดทุกขเวทนาเกิดจากอาการเจ็บฝ่าเท้านะครับที่เขาเรียกกันว่ายางระเบิดนะครับยางระเบิดล้อเบียดวับวับแวบแวบสองข้างทางนะครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาจากที่เราเคยนิ่งนะครับจากที่เราเคยสงบ นะครับก็เป็นศูนย์ไปหมดเลย คราวนี้ทำยังไงครับก็ตามหาครับตามหาองค์พระตามหาดวงแก้วยิ่งตามหายิ่งค้นยิ่งเค้นยิ่งเน้นแน่นอนครับ ยิ่งอยากยิ่งไม่เห็น ยิ่งอยากให้ชัดยิ่งหายครับพยายามทุกวิถีทางครับแต่สุดท้ายก็นึกถึงคำของพระอาจารย์ปรเมศนะครับท่านได้เมตตาเคยสอนไว้ว่าให้นับครับ ก็คือเหมือนกับไปเริ่มศูนย์ใหม่เริ่มนับใหม่ครับ เริ่มนับสัมมาอรหัง1สัมมาอรหัง2สัมมาอรหัง3นับไปเรื่อยๆครับทีนี้พอเรานับไปเรื่อยๆใจมันก็เริ่มนิ่งลงนะครับเราก็เริ่มไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะครับ เท้าก็ยังเจ็บอยู่นะครับแต่เราก็ใจไม่ไปจดอยู่กับฝ่าเท้ามาอยู่ที่ศูนย์กลางกายทำให้ความเจ็บปวดครับลดน้อยลงจนเราไม่รู้สึกกับมันนะครับ และที่สำคัญก็คือรู้สึกว่าเราเดินได้นิ่งขึ้นไม่วอกแวกนะครับไม่มองซ้ายไม่มองขวาความสงบเสงี่ยมสง่างามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมุ่งหวังให้ออกไปสู่สายตาประชาชนด้านนอกสาธุชนนะครับก็ดีขึ้นนะครับจากเคยเดินวอกแวกซ้ายขวาเพราะใจไม่จดนิ่งนะครับเพราะนั้นนะครับอยากจะขอฝากให้เพื่อนสาธมิก นะครับท่านใดที่องค์พระหายดวงแก้วหายนะครับ ให้ลองกลับมานะครับนับสัมมาระหัง1 2 3 4ไปนะครับรับประกันครับทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนิ่งแน่นกว่าเดิมด้วยครับสาธุครับ
ก็ผมพระชูชาติชุติวชิโรครับ ขอย้อนกลับไปตอนที่ปฏิบัติธรรมในห้องแก้วสารพัดนึกนะครับ การปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับ ก็แค่เบาสบายต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าที่ผมจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ก็คือ การปฏิบัติธรรมขณะเดินธุดงค์ครับ คือตอนแรกผมก็คิดแบบเอ้ยเดินธุดงค์ก็แบบน่าจะเหมือนเข้าค่ายอะไรที่มันแลค่อนข้างสนุกสนุกหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะแบบทำสมาธิได้เรื่อยๆเพราะว่าใจเราน่าจะแบบสนุกสนานร่าเริงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอถึงจังหวะที่เราเดินจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่ครับ ก็จะมีสิ่งที่ทำให้เราวอกแวกฟุ้งซ่านตลอดทางบางทีก็เกิดเวทนาความเจ็บปวดบ้างเรื่อยๆนะครับ บางทีก็ทำให้เราแบบหลุดบ้าง บางทีก็รู้สึกแบบตึกไม่ได้บ้าง เหนื่อยบ้างท้อบ้างบางทีก็แบบเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างนี้ทั้งที่เราตั้งใจจะทำเดิน ตั้งใจจะทำดีๆอะไรเงี้ย พอ ถึงแบบเวลาเราเริ่มไม่ไหวเริ่มเวทนาแรงๆมาก ก็ได้นึกถึงพระอาจารย์ปรเมศนะครับที่ว่าสัมมาอรหัง500ก็เลยเอาลองมาใช้ดูนะครับ ก็เดินไปภาวนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สัมมาอรหัง1 2 3ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มช่วยได้ครับ เริ่มนิ่งเริ่มใจสงบนะครับ ไม่วอกแวกไม่ เริ่มมีสมาธิเริ่มนิ่งครับ ไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจรอบข้างมากจนแบบเหมือนกับเราเดินอยู่คนเดียวครับ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ พอรู้สึกตัวอีกทีก็ถึงปลายทางแล้ว ทั้งที่แบบบางทีโอ้โหผมเดินนี่วันแรกๆเมื่อยมากครับ ปวดมากครับโอ้โห ย่ามนี่จับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกทั้งที่มันก็อยู่ดีแล้วครับแต่ขอจับหน่อยเถอะไม่ไหวครับเมื่อยครับ แต่ว่าสัมมาอรหังเนี่ย
ครับก็ต่อนิมนต์ต่อแถวกันนะครับ
คือถ้าเกิดรูปไหนยังไม่เคยผมก็ขอแนะนำนะเพราะว่าผม
อย่าให้ขาดนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับนิมนต์กลุ่มที่หนึ่งนะครับ
อาจจะพูดได้ว่าอาจจะมีหลายหลายรูปนะครับที่แบบ
ตามด้วยกลุ่มที่สอง
หลุด เหมือนผมนะครับ ก็เลยแบบใช้สัมมาอรหังเนี่ยช่วย
กลุ่มที่สามนะครับ
ย้อนคืนกลับมาได้นะครับค่อยๆ
แล้วก็ตามด้วยกลุ่มที่สี่นะครับ
ค่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆนะครับ
ที่ห้า
มันก็จะช่วยให้ใจค่อนข้างสงบขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เก้าครับ
ตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่ว่าผม เริ่มคิดว่าท้อบางทีก็ โหเมื่อไหร่จะถึงสักที รถอยู่ไหน <laughs> อะไรอย่างงี้ก็มีบ้างนะครับ แต่พอเริ่มแบบเราสัมมาอรหังไปเรื่อยๆนะครับ ใจมันก็เริ่มนิ่งทีนี้เราก็เดินได้เรื่อยๆเพลินๆบางทีก็แบบ เหมือนเดินแบบจะลอยได้ก็มีครับ ก็เลยแบบสงบมากทีนี้เราก็มีกำลังใจไปเรื่อยๆบางทีก็ถึงเป้าหมายโดยที่แบบยังเพลินๆอยู่เลยยังแบบเอ๊ะทำไมถึงเร็วจังอะไรวันนี้อะไรก็มีบ้างครับ แล้วทีนี้บางครั้งก็สามารถหังได้เยอะมากเป็นพันก็มีนะครับ เพราะว่าแบบมันเพลินครับ กลับมานั่งสมาธิก็ดีดีครับสงบนิ่งมากอะไรเงี้ยครับยังไงก็ขอฝากกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังหลุดอยู่หรือแบบยังรวมใจไม่ค่อยได้ในภาวนานี้ช่วยได้เยอะครับครับผมขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ผมพระชูเกียรติพัทโก จากศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายครับผลการปฏิบัติธรรมตอนช่วงเดินธุดงค์เนี่ยวันแรกๆรู้สึกไม่ค่อยดีมากๆแต่ว่า ทำตามที่พระอาจารย์ปรเมศให้ทำครับก็คือ ภาวนาสัมมาอรหัง นับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน ได้เป็นหลายพันทีพอทำไปแล้วรู้สึกว่า ตอนที่เมื่อยๆอยู่ก็หายเมื่อย ที่เหนื่อยๆก็ หายเหนื่อย แล้วพอตอน ที่แบบว่า คิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงนะมันก็ไม่คิดไปเลยครับตอนที่เดินเนี่ยสิ่งเร้ามันเยอะแบบว่า รอบข้างอะไรก็มีเยอะแยะมากมาย จะทำยังไงก็คือ ตอนเดินไปเนี่ยมันจะเริ่มเหนื่อยแล้วพอเหนื่อยเนี่ย เราก็จะเริ่มไม่อยากสนใจอย่างอื่น ก็เลยต้องมาสนใจที่ศูนย์กลางกายแทน พอทำอย่างนี้แล้วปุ๊บ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่เหนื่อย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆจะระยะทางเท่าไหร่ก็เดินไปเรื่อยๆไม่มีความรู้สึก ปวดเมื่อยเลย อันนี้นะครับเป็นตัวที่ดึงใจเราเหมือนว่าบังคับเราว่า อ่ะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายนะอย่าไปอยู่กับที่อื่นภาวนาสัมมาอรหังให้ออกมาจากกลางท้องให้ออกมาจากองค์พระที่กลางท้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่าองค์พระ คืออยู่ต่อเนื่องกับเรานานมากกว่าที่ห้องแก้วสารพัดนึก แล้วก็เวลาเราเดินไปไหนมาไหนจะเหมือนเป็นนิสัยขึ้นมาเลยว่าจะต้อง มีองค์พระมาที่กลางท้องจะต้องตึกธรรมะขึ้นมาเป็นนิสัยเองเลย ใจเรามันติดอยู่ตรงกลางแล้วมันเกิดความสุขขึ้นพอมันมีความสุขแล้วอ่ะ มีเสียงข้างๆหรือจะมีอะไรมาให้ดูอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นน่ะมันไม่มีความสุขมันอยู่ตรงกลางมันมีความสุขกว่าก็เลยทำอย่างนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆ